หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ขั้นตอนการวาดภาพสื่อความหมายและเรื่องราว
จัดทำโดย
คุณครูสอนศิลป์อินทศักดิ์ ความหมายของการวาดภาพสื่อความหมายและเรื่องราว 1. การวาดภาพหมายถึงการขูด การขีดเขียน หรือทำให้เกิดเป็นภาพด้วยสีชนิดต่างๆ โดยใช้เทคนิควิธีการต่างๆที่หลากหลาย 2. การสื่อความหมาย หมายถึงการแสดงเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์หรือจากความรู้สึกภายในจิตใจ
เพื่อสื่อสารให้ผู้อื่นรับรู้
ขั้นตอนการวาดภาพสื่อความหมายและเรื่องราว มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ขั้นกำหนดกรอบแนวคิด 2. ขั้นกำหนดชื่อภาพ 3. ขั้นร่างภาพ 4. ขั้นระบายสี
ขั้นกำหนดกรอบแนวคิด
เป็นการกระชับขอบเขตการทำงานไม่ให้กว้างจนเกินไป
กำหนดว่าจะวาดอะไร เพื่อสื่อความหมายและเรื่องราวใด
น่าจะใช้เทคนิคการวาดภาพแบบใด
ขั้นกำหนดชื่อเรื่อง
เป็นการตั้งชื่อเรื่องให้มีความสัมพันธ์กับภาพที่เราวาดออกมา หรือก่อนจะวาดภาพนั้น
ขั้นร่างภาพ หลังจากตกผลึกแนวคิดในการวาดภาพแล้ว
ก็ทำการร่างภาพด้วยดินสอเบาๆ โดยคำนึงถึงการจัดวางรูปทรงให้เป็นเอกภาพ ขั้นระบายสี เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการสร้างสรรค์ผลงาน ต้องใช้เทคนิคและวิธีการที่แตกต่างกันไปของการลงสีแต่ละชนิด ตัวอย่างขั้นตอนการวาดภาพสื่อความหมายและเรื่องราว ขั้นตอนแรกกำหนดกรอบแนวคิดว่าจะวาดสื่อความหมายและเรื่องราวอะไร ขั้นตอนต่อไปกำหนดชื่อภาพให้สอดคล้องกับภาพที่จะวาด ขั้นตอนต่อไปร่างภาพด้วยดินสอเบาๆบนกระดาษขาว ให้เห็นเค้าโครงหรือองค์ประกอบโดยรวมของภาพ ขั้นตอนต่อไปลงสีไปตามเทคนิคที่ได้กำหนดไว้โดยระบายพื้นหลังส่วนที่มีพื้นที่กว้างก่อน ขั้นตอนสุดท้าย ระบายสีภาพทั้งหมดและแต่งเติมเก็บรายละเอียดของภาพให้ดูสมจริง แค่นี้นักเรียนก็จะได้ภาพวาดสื่อความหมายและเรื่องราวที่ต้องการ
ขอบคุณที่ตั้งใจเรียน เจอกันใหม่ในคาบเรียนถัดไป